โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Monster Strike เข้าสู่ part ที่ 10 กันแล้วนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Monster Strike เองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ Monster Strike ของเราได้มีการอัปเดต collabo ใหม่มาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่า collabo ใหม่ที่มาในนาที่นี้เป็น collabo ที่พูดตรงๆเลยนะครับว่าเกินคาดมากๆที่แบบไม่นึกว่าเขาจะประกาศ collabo กับเรื่องนี้เองนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเปิดตู้ collabo ใหม่กันเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ part ที่แล้วก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมก็คือ part ที่9เนาะทางเราได้ด้วยการทำคลิปเปิดตู้ฟรี สูงสุด 200 roll ใช่ไหมซึ่งในคลิปนั้นน่ะผมเปิดอันที่ 3 ใช่ไหมที่เหมือนเป็นการ challenge ก็คือ บางทีคุณอาจจะได้แค่ 10 roll บางทีคุณอาจจะได้แค่100 roll หรือสูงสุดคือ 200 roll ซึ่งส่วนตัวผมเปิดไปก็คืออย่างน้อยก็ผมเนาะเราได้ตัว limited มาหนึ่งตัวใช่ไหมก็คือตัวละครที่เป็นธาตุแสง ซึ่งตัวเนี้ยผมก็อยากได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ค่อนข้างเก่งระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้meta จะตกไปบ้าง แต่ว่ามันก็เคยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะผมเนาะแล้วก็ตามที่บอกไปก็คือตัวละครตัวเนี้ยที่ผมเปิดได้ที่เป็นตัวละครธาตุแสง Limited Edition น่ะ เป็นตัวละครตัวแรกเลย ที่ทางเกมมอนไตเนี่ยแจกเพชร 50 ก้อน นะผมแล้วเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมอนไตมานะ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ ที่แบบอยู่ดีๆ Monster Strike ประกาศแจก 50 ก้อนพร้อมกับกาชาใหม่ นั่นเองนะครับผมเนาะก็ part ที่แล้วใครยังไม่ดูก็ฝากรบกวนช่วยดูแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็รวมถึง collabo ที่แล้วก็จะเป็น collabo ของกันดั้ม G Quax ใช่ไหมก็ถามว่ากันดั้ม G Quax เราเปิดได้เลยไหมคำตอบคือเปิดได้นะผมเนาะซึ่งในคลิปจะเห็นว่าผมเปิดได้double มาชู แล้วก็อีกตัวละครตัวหนึ่งที่ผมเปิด หลังจากที่อีกไม่กี่วันเนี่ย collabo มันจะไปแล้ว ซึ่งนั่นก็คือชูจินะผมเนาะซึ่งเท่ากับว่า collabo ของกันดั้ม G Quas เนี่ยเราเปิดได้ประมาณ 3 ตัวมาชู 2 ชูจิ 1 จริงๆ ถ้าเกิดมีน้องเนียนเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่าครบเซตนะ ส่วนตัวพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมอยากให้เก็บครบเซตมากๆ แต่นั่นแหละฮะ ดวงผมมันวาสนาไม่พอ เท่ากับเรื่องบจิเดอะล็อกที่อันนั้นน่ะแม่งโคตรเวอร์นะ คือประเด็นคือไอ้ collabo นั้นน่ะมันไม่ใช่ collabo ธรรมดาไงแม่งเป็น collabo limited ไง แล้วประเด็นคือเปิดได้ง่ายด้วยนะประเด็น <laughs> นะฮะก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับโบจิเดอะล็อกนะครับผมเนาะก็สำหรับ collabo ของกันดั้ม G Plus ใครยังไม่ดูก็ฝากรบกวนช่วยดูแล้วกันนะ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้คาดหวังเรื่องคนดูนะ ใครจะดูก็ดูไม่ดูไม่เป็นไร เพราะว่าหลักๆผมมีแค่หน้าที่แบบคอยนำเสนอคุณผู้ชมนะครับว่าเฮ้ย ตอนเนี้ย Monster Strike เนี่ยมัน collabo กับเรื่องนี้นะ ใครสนใจมากันได้เลยประมาณนั้นเองนะครับผมเนาะโอเค ก็ วันนี้ก็เข้าสู่ part ที่ 10 กันแล้วเองนะครับผมเนาะก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผมเนาะซึ่ง collabo ใหม่ที่เป็น collabo ที่ผมตามที่ผมบอกเนาะเป็น collabo ที่เกินคาดมากๆ ซึ่ง collabo ใหม่ที่มาในนาทีนี้มีชื่อว่า Persona 5 The Royal เองนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับว่าผมตกใจมากที่แบบเฮ้ย เชี่ยเขา co กับ Persona 5 เหรอวะตอนแรกอ่ะผมเนี่ยเคยคิดเล่นๆว่าเฮ้ย ผมเชื่อเลย collabo หน้าเป็นดาบพิฆาตอสูรแน่นอนเพราะว่าตอนนี้คือด้วยความที่ ยายบาทเนี่ยมันกำลังฉาย movie ตัวใหม่นั่นก็คือปราสาทไร้ขอบเขตซึ่งพอพูดถึงภาคปราสาทไร้ขอบเขตผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า แม่งโคตรสนุกโคตรมันสมกับการรอคอยใน 2-3 ปีนะครับผมเนาะบางคนก็แบบ คือพูดตรงผมเชื่อว่าคนส่วนมากไปทิศทางชอบหมดเลยส่วนประเภทที่ดราม่าก็ปล่อยมันไปแล้วกันเพราะว่านะคนไทยเราดราม่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมเนาะซึ่งส่วนตัวผมพูดตรงๆนะครับว่าไม่มีอะไรให้ติเลยเว้ยคือมันดี perfect ทุกอย่าง นะผมสลับดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้มันเป็นแค่ part แรกใช่ไหมก็คือเป็น part ของอาคาสะตัวต่อไปจะเป็นอสูรหลายตาผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าเป็นบอสที่เก่งอยู่แล้วก็ปิดท้ายด้วยนั่นก็คือมุซัน มุซันจะเป็นบอสตัวสุดท้าย ก็คือเป็นบอสที่แท้จริงของดาบพิฆาตอสูรนะครับผมเนาะโอเคก็ ประมาณนี้แหละซึ่งก็รอดูต่อไปเนาะว่าเอ้ยเรื่องต่อไปเป็นอะไรก็ภาวนาว่าต่อจาก Persona เนี่ยขอให้เป็นดาบพิฆาตอสูรแล้วกันเนาะเพราะว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราได้เห็น ร่างใหม่ของตัวละครตัวนั้นแล้วก็รวมถึงเราได้เห็นตัวละครหน้าใหม่แน่นอนว่าตัวละครหน้าใหม่ เป็นใคร อย่างพี่กิวเมเนี่ยกิวเมมาแน่ๆพระพุทธรูปนะ <laughs> พี่พระเคลื่อนที่เลยมาในพี่คือหลักๆคือพี่เกียวเมแม่งมาแน่ๆนะครับผมเนาะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชาของ Persona 5 เลยแล้วกันนะครับว่าหน้าตาตัวละครเป็นไงบ้างนะผมเนาะเผื่อใครอยากสอบถามนะครับว่าเฮ้ยสรุปแล้ว collabo นี้อยู่กี่วันก็สำหรับ collabo ของ Persona 5 The Royal นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 8 นี้เวลาประมาณกี่โมงนะ10 โมงเช้าบ้านเราจนถึงวันที่ 2 กันยาเวลาประมาณ 9:59 บ้านเราเพราะฉะนั้นใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะเล่นก็สามารถโหลดได้ที่คูแอปได้เลยแค่พิมพ์ชื่อเกมที่มีชื่อว่า Monster Strike ก็สามารถเล่นได้เลยไม่ต้องเชื่อม VPN นะบอกไว้ก่อน Monster Strike ไม่ต้องเชื่อม VPN นะครับเราสามารถ เล่นได้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับก็อันนี้คือหน้าตาตัวละครทั้งหมดก็จะมีโจ๊กเกอร์แพนเตอร์ มาโคโตะนะครับสเกลแล้วก็ฟ็อกนะครับผมส่วนอันนี้คือบอสทั้งหมดต้องเรียกว่ามอนให้เราสู้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ซึ่งส่วนมากมันจะเป็นบอสช่วง phase แรกทั้งหมดเลย นะครับผมเนาะยกตัวอย่างไอเนี่ยไอตัวแดงเนี่ยมันเป็นบอสตัวราชาถ้าผมใจผิด นะครับผมเนาะโอเคแล้วก็รวมถึงนี่มี ตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ นี่เป็นน้องฟุตบะนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นด่านบอสแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะ น่าจะเป็นบอสแรก นะครับผมเนาะแต่ถึงยังไงก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเป็นไงแต่ว่าทางผมเดาว่าไอสอง ตัวเนี้ยเนี่ยไอสองตัวเนี้ยที่มันเป็นตัวท่าน้ำเนี่ย น่าจะมาเป็นด่านบอสนะผมเนาะเพราะผมว่าไหนๆก็ไหนๆละผมขอดูตารางหน่อยดิ เพราะว่าในตารางมันน่าจะบอกอยู่นะว่าเป็นบอสหรือเปล่า นี่ไงมาวันที่18นี้นะครับผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึง น่าจะบอสน่าจะบอสใช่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  ดูทรงน่าจะเป็นบอสด่านแรกดูทรงแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดเจ้ากาชาเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นไงนะ อาจจะพาไปดูตัวละครอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าหน้าตาตัวละครเป็นไงเนาะ เริ่มตั้งแต่โจ๊กเกอร์นะครับผมเนาะ พูดตรงๆเลยนะครับว่า artwork ถือว่าทำมาสวยมากนะผมตามสไตล์ Persona นะผมเนาะก็ขอชื่นชมมอนไตนะที่แบบเฮ้ยคุณทำ artwork มาสวยมาก อันนี้ร่างปกตินะครับ พออัพร่างก็จะเป็นโจ๊กเกอร์เนาะ ต่อมาแพนเตอร์นะครับผมแพนเตอร์นะครับนี่โอ้ย art สวยมาก art สวยมากเลยนะ อันนี้หลังอัพนะครับ ต่อมามาโคโตะนะครับ นี่มาโคโตะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ ซึ่งอันนี้คือ3ตัวแรกเป็น5ดาวจาก ทุยโทษที ตัวละคร3ตัวแรกเป็นตัวละคร6ดาวนะครับผมเนาะ ต่อมาตัวละคร4ดาวเป็น5ดาวนะก็จะมีเจ้าสเกลนะครับผม ระหว่างพูดถ้าเกิดมีการพูดผิดลิ้นพันประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะเพราะว่าบางทีก็ พูดลิ้นพันบ้างนะครับผมเนาะก็ด้วยความที่แบบ เรารีบพูดเกินนะผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าฟ็อกเนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ150นะครับก็เปิดได้ประมาณ3 rotation ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่าธรรมดาตัวใดตัวหนึ่งก็ส่วนตัวผมได้หมดทุกคนนะจะโจ๊กเกอร์ก็ได้จะ แพนเตอร์ก็ได้หรือจะมาโคโตะนะเพราะว่าผมชอบหมดทุกคนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเจาะจงใช่ไหมอยากได้มาโคโตะรองลงมาก็คือโจ๊กเกอร์และปิดท้ายด้วยแพนเตอร์หรือถ้าเป็นไปได้สุด3คนเลยจะดีมากนะครับโอเคไป let's go ว่าลืมพูดตัวฟรีเลยว่าตัวฟรีมีใครบ้าง แล้วก็รวมถึงกิจกรรมเลยอ่ะลืมพูดเลยคุณผู้ชมอ่ะมา รอบแรกไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ อันนี้คือถ้าเกิดเปิดได้ง่ายคืออันนี้เป็นสีดาวเนาะ อันนี้สเกลนะครับ ถ้าเปิดได้ง่ายนี่ไม่ต้องแปลกใจครับสีดาว เพราะว่ามันต้องให้ อยู่แล้ว โอเครอบแรกเงียบกริบนะครับผม ต่อมารอบที่2นะครับผม มาหน่อยเถอะ please ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีว่ะชิบหายละ สงสัยดวงหมดแน่ๆเลยเพราะว่า G Quas ก็ออกเนาะ จะได้ว่า G Quas ผมดวงมา ถ้า Persona เกลือนี่น่าจะตามนั่นแหละ ไอ้ห่าเอ้ยเนี่ยมันหลุดเลยนะ ดูมันด่ามันหลุดเลยได้กว่า เนี่ยโอ้โหดูแต่ละตัว แต่ละหมื่นแต่ละเดย์ แล้วตัวเฮี้ยอะไรเนี่ยที่กูได้มาเนี่ยตัวเฮี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแต่ละคนดูดิ กูก็นึกว่าจะได้หน้าตู้อะไรวะเนี่ยโอ้ กระลอก อ่ะมา รอบสุดท้ายมาหน่อยเฮ้อะสักตัวหนึ่ง please สักตัวหนึ่งก็ยังดีขอร้อง ขอร้องเลยครับ สักตัวหนึ่งก็ยังดีขอร้อง เงียบกริบแล้วมั้งเนี่ยดูทรงละ เรียบร้อยเกลือแดก <laughs> เรียบร้อยเกลือแดกคุณผู้ชม เรียบร้อยไม่น่าเลย ดวงมันไปอยู่กับกันดั้มจีควักจริงด้วยวะ <laughs> จีควักออกไข่แต่พอเป็น Persona แม่งเกลือ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไป เก็บเพชรเพิ่มไม่เป็นไร นะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยกิจกรรมแล้วกันเนาะก็มี 2 ตัวละครตัวฟรีที่เกมแจกให้มีอยู่ 2 ตัวนะ ก็จะมีน้องนัวที่เป็นตัวนี้กับ น้อง โนอาก็คือน้องแมวนะครับผมมีอยู่ 2 ตัวนะ ตัวน้องแมวจะเป็นตัว login แจก ส่วนน้องนัวจะเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับผมเนาะก็คือเป็นกิจกรรมแบบรายวัน ซึ่ง เหมือนจะเป็นการสนทนากับตัวละครที่เราต้องการได้นะ ซึ่งตามที่บอกนะมันเป็นกิจกรรมรายวัน ซึ่งวิธีการที่เราจะ ได้ตัวละครมาคือคุณต้องเลือกตัวละคร ซึ่ง ผมเดาว่าในการเลือกตัวละครนี่เราต้องเลือกตามลำดับหรือเปล่า แต่ที่แน่คือเวลาคุณผู้ชมจะตอบคำถามใช่ไหมคุณผู้ชมต้องทำ quest ของตัวละครนั้นก่อนอย่างเช่นคุณจะคุยกับคนนี้ใช่ไหมคุณก็ต้องทำ quest ตามที่เขาบอก นะครับผมเนาะ พอเราทำเสร็จใช่ไหมเขาก็จะให้เลือกว่าคือคุณต้องการอันไหน แล้วก็พอเราทำเสร็จใช่ไหมนี่มันก็จะมีของรางวัลให้นะครับผมเนาะ นี่เป็นของรางวัลให้เลยนะผมเนาะ ซึ่งอันที่3เดาว่าน่าจะเป็นเข็มกลัดเอาไว้ติด ป้ายตัวละครได้นะผมเนาะก็นี่รวมถึงน้องนัวนะ ซึ่งต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่านานๆทีมันมีเนาะที่ ตัวฟรีที่จะมี2ร่างก็คือก่อนอัพกับหลังอัพ นะครับผมเนาะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดเป็นตัวฟรีเนาะมันจะเป็นตัว5ดาวก่อนแล้วก็ค่อยเป็น6ดาว แต่ถ้าเกิดเป็นตัวกาชาก็จะเป็นตัวละคร6ดาวเองนะครับผมเนาะอ่ะก็โดยรวมของ Collabo Persona 5 The Royal ประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะผมเนาะก็เดี๋ยวที่เหลือทางผมก็คาดว่าน่าจะเปิดหลังกล้องต่อ เพราะว่าทางผมก็รู้สึกว่านะ มันควรเก็บสักตัวนึงอ่ะไหนไหนไหนเราก็เป็นฐานะคนที่อวย Persona อยู่แล้วนะครับผมเนาะหรือไม่ก็อาจจะไปลุ้นลูกแก้วฟรีเอาก็ได้เพราะว่าเหมือนจะมีลูกแก้วฟรีแจกอยู่นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็ใครที่เปิดได้ก็ดีใจด้วยนะครับเนาะโอเค ก็ขอให้โชคดีครับทุกคนสำหรับการเปิดกาชา Persona 5 ก็ตามที่บอกนะ ใครสนใจที่อยากมาเล่นก็สามารถโหลดได้ที่คูแอปกันได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ VPN สามารถเล่นตามภูมิประเทศของเราได้เลยนะครับ โอเค ไปละ See you again next time. Goodbye บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ